ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่อง ทรง ชาแนลครับ หนาวครับอากาศเย็น ตอนนี้สิบสามองศาครับที่ สำนักสงฆ์ แสนสุขสันติธรรมนะครับ อยู่กับหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเรามา ทำภัตตาหารถวายหลวงปู่นะครับวันนี้ตรงกับวันพระนะครับ ขึ้นแปดค่ำเดือนสองหรือเดือนยี่นะครับเนาะ ขออนุญาตโอ้ยปิดปากครับเย็นครับ สิบสามองศานะครับ เป็นยังไงพี่น้องนะครับเมื่อคืนโอ้ครับ ศรีสะเกษศรีสะเกษ ไปให้กำลังใจหลากันล้นหลามครับอ้าวขอบคุณแทน หลา อุ๋งอิงนะครับเนาะ อากาศเย็นอากาศหนาวนะครับลาก็พึ่งฟื้นนะครับเนาะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะค่อยดีไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ดีใจด้วย นะครับย่าสุภาพนะครับเนาะก็ได้ กลับบ้านนะครับเนาะบอสโจได้ไปรับกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ดีวันนี้คืนนะครับแข็งแรงไวๆนะครับจะได้ไปกับวง นะครับไปเป็นกำลังใจ นะครับเนาะให้กับ ลูกๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ช่วงนี้อากาศเย็นครับดูแลรักษาสุขภาพกับหวัดนะครับกำลัง เริ่มระบาดนะครับเนาะหลายพื้นที่นะครับหลายพื้นที่ นะครับหวัด ไข้หวัดใหญ่นะครับ ตลอดจนหวัด ธรรมดานะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ไปพบแพทย์พบหมอนะครับรับยานะครับมาทาน นะครับให้แพทย์สั่งนะครับเนาะ ถึงจะปลอดภัยนะครับซื้อยามากินเองนะครับบางครั้งมันก็อันตรายนะครับเนาะฝากท่านดูแลรักษาสุขภาพ ด้วยความเป็นห่วงนะครับเนาะโอ้เย็น เป็นยังไงพี่น้องแถวบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นไรเย็นบ่เย็นบ่ <laughs> โอ้ยเย็นจนแข็งหมดแล้ว <laughs> ครับ กรรมวานก็ได้ ได้สอบถามไปทางพี่ยงยุทธเนาะพี่ยงยุทธก็บอกให้ประสานไปยัง พี่อาชิตะนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้โทรคุยกับพี่อาชิตะนะครับว่า วันที่เก้าเป็นวันเดินทางนะครับวันเดินทาง ไปแสดงที่ เขตภาคกลางทัวร์นะครับ ป่าช่วยนะครับแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับเนาะ คืนแรกนะครับหลังจากเดินทางนะครับจากอีสานเรา นะครับ วันที่เก้าเป็นวันเดินทางนะครับเนาะก็จะได้ ประสานไปยัง พี่ตะนะครับพ่อเอกนะครับลาวหญิงนะครับเพื่อจะ ให้ ได้แวะนะครับแวะ พบหลวงปู่นะครับเนาะ หลวงปู่ก็อยาก เจอนะครับเนาะอยากเจออยากพูดอยากคุยนะครับเนาะกับ พระเอกแม่หน่อยหลาอุ๋งอิงเนาะครับ ก็ เดี๋ยวประสานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เนื่องจากวันนั้นเป็นวันที่ ไม่มีงานแสดงนะครับวันที่เก้าเป็นวันเดินทางนะก็น่าจะ พอปีกเวลานะครับแวะมาหรือยังไงนะครับเดี๋ยวก็ต้องประสานอีกทีหนึ่งนะครับเนาะครับ <laughs> เนื่องจากปีนี้ก็ ปีหกแปดแล้วนะครับปีใหม่นะครับหลวงปู่ก็อยากเจอหลาน <laughs> หลวงปู่อยากเจอหลาน <laughs> เออครับเดี๋ยวได้ติดต่อประสานก็ยังเสียชิตะนะครับวันนั้นก็ได้คุยกันก็ วันที่ยี่สิบสามธันวาที่ผ่านมานะครับพอดี มันมืดนะครับเนาะหลวงปู่ขึ้นกุฏิก่อนก็เลยไม่ได้มา ตามจริงลาว่าจะมากราบนะครับเนาะ มืดหลวงปู่ขึ้นกุฏิก่อนนะครับห้าโมงกว่าหลวงปู่ขึ้นกุฏินะครับเนาะ จะอายุเยอะแล้วนะครับเนาะแปดสิบเก้าแล้วตอนนี้หลวงปู่นะครับเนาะก็เข้ามาแปดสิบเก้าปีนะครับเนาะ อากาศก็เย็นด้วยช่วงนี้โอ้ครับ วันนี้นะครับวันนี้วันที่หกวันจันทร์ที่หก วันจันทร์ที่หกมีคิวแสดงที่ไหนเอ่ย วันนี้วันนี้วันนี้ วันที่หกมีคิวแสดงที่ไหน บ้านพงสวาย ท่าตูมอ๋อท่าตูมสุรินทร์นะครับสุรินทร์สุรินทร์ครับ วันนี้พี่น้องชาวท่าตูมสุรินทร์นะครับเนาะก็จะได้ไปให้กำลังใจกันอีกนะครับเนาะโอ้ครับเช่นเดิมเช่นเดิมครับ ไป ให้กำลังใจหลานนะครับอากาศเย็นนะครับก็ เตรียมผ้าห่มเสื้อกันหนาวนะครับเนาะหมวก กับเตรียมไปให้พร้อม ครับนี่ขนาดแดดเริ่มออกแล้วครับยังสิบสามองศาครับวันนี้สิบสามองศา ถึงว่าอากาศทำไมมันเย็นแท้เมื่อวานสิบ แปดสิบเก้านะครับสิบเก้ายี่สิบเมื่อวานครับ วันนี้ลดลงมาสิบสามองศานะครับเนาะเย็นครับเย็นครับ ไหว ดูแลรักษาสุขภาพเนาะครับเนาะ ครับเมื่อคืน นะครับที่ อำเภอโชคชัยนะครับเนาะ ก็มี งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดบ้านโจด เมื่อก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เคยมาแสดงครับอันนี้น่าจะติดคิวนะครับก็เลยเป็น ระเบียบ วาทศิลป์นะครับเมื่อเมื่อคืนนะครับเนาะอืมก็ไม่ได้ไปครับ ท่าตูมสุรินทร์วันที่หกวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดก็ไปที่ศรีสะเกษวันที่แปดศรีสะเกษนะครับแล้วก็วันที่เก้า เดินทางออนทัวร์นะครับเนาะ วันที่สิบก็ อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับอู่ทองสุพรรณบุรีนะครับเนาะน่าจะ มีเวลาช่วงนั้นเนาะครับเนาะที่จะ ให้พ่อเอกนะครับ ลาอุ๋งอิงได้แวะ นะครับมา หาหลวงปู่สักนิดนะครับเนาะเออเอานม ปีนี้ปีหกแปดแล้วนะครับหลวงปู่ก็อยากเจอหลาอุ๋งอิงนะครับเนาะ หลวงปู่ก็ไม่ได้ไปขึ้นบ้านใหม่ลาอุ๋งอิงนะครับเนาะเนื่องจาก การเดินทางแล้วก็มี กิจนิมนต์ทางนี้ด้วยนะครับเนาะหลวงปู่ครับ แต่ก็ได้ทำคลิปอวยพรไป ฝากไปนะครับเนาะ ทางช่อง ทางเพจของพ่อเอก นะครับเนาะพี่ยงยุทธนะครับเนาะครับ เย็น ครับวันนี้วันพระนะครับญาติโยมมาวัดนะครับก็ กลับกันไป แล้วนะครับก็นำพระตาหารมา ร่วมถวาย นะครับพระตาหารหลวงปู่นะครับเนาะเวลาเก้านาฬิกาหรือสิบโมงนะครับหลวงปู่ฉันสายนะครับเมื่อ เมื่อวานก็ ใกล้ๆสิบโมงนะครับเนาะอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นหลวงปู่ฉันเวลาเดียว นะครับก็เลยฉันสายหน่อยครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เริ่มทำงานแบบเต็มตัวนะครับเนาะหลังจากวันเสาร์ที่ที่ผ่านมาโอ้ยรถเดินทางครับ แน่นถนนสายสองสี่นะครับเนาะขาเข้ากรุงเทพ <laughs> ครับเอาก็ ให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยเลยนะครับเนาะก็ถึงที่หมายนะครับเนาะ